อยากมีแฟนนะ ไป เขาขอเป็นคนนี้ เนี่ยคนเนี้ย เอ้ย อยากเป็นคนไหนเขาขอเป็นคนนี้ ใช่คนนี้คนเนี้ย
กำลังโดดเดี่ยวก็ยังต้องมาเดินเปลี่ยวๆเวลาไปไหนคนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวใจ ก็มากับแก
กลัวเธอจะมาลังแก ไปเราคนเดียวเรา รับมือไม่ไหว
มีคนไหนใจดีสักคน ช่วยส่งเสียงมา อยากมีแฟนนะแต่ขอที่แขนยาวๆแต่ขอที่แขนใหญ่ๆไว้คอยปกป้องฉันอยากมีแฟนนะแต่ขอที่รักยาวๆกอดฉันเอาไว้นานๆทุกวันให้ฟินเลยเธอฉันชอบน้อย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 เวลาต้องเดินเข้าซอยกลัวคนจะชกไปไหน รู้ไหมว่าน้อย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 เวลาต้องเดินเข้าซอย ที่ไหน
นี่หรอ
อุ้ยหรอ คนนี้โอ้นี่ของคนนี้คนนี้คนนี้